สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หนูโภชนานะครับ เราก็เป็นร้านที่มาทีไรมาบ้านกูด หาดบ้านกูดเนี่ยต้องแวะกินทุกครั้ง เพราะว่ารสชาติฝีมือดีมาก ให้ดูครับดูเนื้อปูกะเพราเนื้อปู ดูเนื้อปูครับอลังการ แกงส้มครับ ทีนี้ผมจะการันตีอย่างหนึ่ง ก็คือว่าที่นี่ สั่งไปเลยครับ อะไรก็ได้ ผมยังสั่งมาหลายอย่างเหมือนกัน อร่อยหมด ยอมรับประทับใจต้มยำอะไรลองมาหลายอย่างแล้วอร่อยหมดฝีมือแน่นมากครับ ก็โอเคจบไปคลิปสั้นๆ เป็นภาพนี่ริมหาดตำแหน่งสวยด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ จบแล้วใช่ไหม ก็เมื่อกี้เป็นคลิปต่อลืมบอกไปอย่างนะครับ ที่ดูคนน้อยๆอย่างนี้ ผมมาวันที่เขาทำงานกันนะครับ ก็ปกติคนเยอะ ถ้าวันหยุดวันธรรมดาคนเยอะแน่นอน รับประกันมากี่รอบกี่รอบก็คนเยอะ โอเคครับ จบคลิป สวัสดี